พี่อยู่บ้านมาหลายวันละ ช่วงนี้เงินทองของนอกกาย ของนอกกายจนอยากจะให้มันอยู่ในกายแล้วเพราะมันนอกกายจริงๆ มันไม่มีตังค์เข้าตัว <laughs> ช่วงนี้มันเงินน้อย รายได้น้อยหด หดหายไปกับสายลมโดนล่า ใช่ป่าวะ โอ้โห ใช้ธูปตอนโดนล่า ถ่ายรูปผีตอนมันล่า จงจำไว้ว่าตอนมันล่า ให้ใช้ไม้กางเขนนะจ๊ะ มึงจะบ้าเหรอเหี้ยตัวตัวอะไรกูก็ยังไม่รู้ บาบาร่ามาติน ชื่อน่าเป็นห่วง ก่อนตายกระดูกสันหลังเธอหัก ตอนนั้นเธอทำงานอยู่กับแบทแมน คนละบาบาร่าด้วย บาบาร่ากอร์ดอน กอร์ดอน บาบาร่าอะไรสักอย่างใช่ป่ะ เราหาเรื่องคุยไปก่อน ก่อนเข้าบ้านหนึ่งแอด เดี๋ยว อ๋อ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ เมื่อกี้เสียงอะไร ได้ยินเสียงเดินปะ โอ้โหห้าเลยเหี้ยนอกหน้าต่าง นอกหน้าต่าง ใจเย็นนะพี่ ผมเพิ่งมาครับ นอกบ้านด้วยเป็นไง ไง นี่ยังไม่เข้าบ้านนะต้อนรับแล้ว ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังนี้ณจุดๆนี้นะฮะ เข้าบ้านไปเราตายแน่แน่นอน แน่แน่นอนด้วย ไม่ใช่แบบแน่แน่ แน่แน่นอน นอนแน่แน่ ก่อนเข้าบ้านครับตอบเลยครับห้า อย่างที่สอง ไม่แน่ใจ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจ๊ะโยนไปก่อน จะบีบคอกูนะโว้ย อยู่ข้างนอกมึงจะเอากูเลยเหรอ แล้วก็เอ๊ะ เอา <laughs> มัวแต่ก้มดูโทรศัพท์ ห้า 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 เกลือ เกลือไม่จ้าเกลือ ซื้อไม่จ้า โอ้เชี่ยสงสัยอยู่นี่จริงว่ะ จะกลับแล้วเกลือ อุ้ยเว้ย <laughs> ตกใจ ดูดูดิมันเหยียบต่อหน้าต่อตาฉันเลย โถ่ ตอนเนี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ว่ะ โอเค แต่มึงดับเทียนนะ เชื่อว่ามึงแข็งแกร่ง อี เอ็ม เอฟ ห้า มีตัวอะไรบ้างวะในจุดๆนี้นะฮะ มันคงไม่มีอะไรน่ากลัวไปวันนี้แล้ว ซึ่งเราเข้าบ้านไปไม่ได้ มันดักอยู่หน้าประตูบ้าน ฮัลโหล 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 อือหือก้าวแรกแรกที่ฉันรัก มึงเล่นกูอีกแล้วเหรอครับ ใจเย็นนะ วางก่อนนะ ฮัลโหล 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 Are you here? อุ้ยยยยอะไรวะ ฮัลโหล Are you here? Talk about me. Where are you? โอ้ยเชี่ย เฮ้ย Are you here? อาจารย์ I'm sorry ใจจริงหัวใจ กูกลับรถขัดกูโดนผีเล่นแน่แม่งกวนสติมันหลายดอกด้วยแต่มีคำว่า Spirit Box ด้วยแหละสามตัวเอง ไม่น่าฟีดเอาเอาตัวนี้ก่อนนะ เป็น very common เป็นผีที่โคตรธรรมดา ธรรมดาแต่ดุร้ายนะจ๊ะ อย่าลืมของธรรมดาเนี่ยแหละคือตัวตัวตัวดีเลย พวกเขาปกป้องสถานที่แห่งความตาย ระดับสูงสุดฆ่าใครก็ตามที่ถูกจับได้ว่าไม่ต้อนรับพวกเขา ถ้าเราเข้าบ้านไปแล้วบอกว่า get out มันเล่นเราแน่ จะปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อถ้าสปิริตไม่เนี่ยจะเราจะปลอดภัยได้เมื่อเราจุดธูปในบริเวณนั้น ไหนๆก็มาแล้วนี่ จุ๊บใจเย็นนะใจเย็นนะ เราเพื่อนกันนะใจเย็นนะ โอ้โหมึงจะตอบแบบเชื่อแล้วสองรอบสามรอบกูรู้แล้ว รู้แล้วว่ามึงอยู่นี่รอซะกูหลอนเลยฮัลโหลใจเย็นนะ calm down calm down ต้องโยนกล้องทิ้งว่ะ Yes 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 ใจเย็นใจเย็นฮัลโหล Are you here? Fuck off. Get out. Get on my way. ไม่กล้าว่ะ Get out on my way. Yes yes อุ้ยอะไรวะ เอาขี้มันดับ ดับเทียนเนาะดับเทียนเราเดี๋ยว sanity กูหาย Calm down. ไม่ No, I'm living here. Get out. Get out. Get out on my way. I'm living here. Are you here? Show yourself. Show yourself. Show yourself. โอ้ยเยียบไหนวะ ไหนวะเดี๋ยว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 พี่ครับ ผมขอโทษครับ I'm sorry. Okay, you know. เออเดี๋ยวชัวอ้าอ้าเหี้ยตกใจ ขอโทษ ขอโทษ มันจะเอาแล้ว มันจะเอาเราแล้ว เออสดชื่น โดนไปหนึ่งดอกสดชื่นเลยกู ดับเทียนด้วยเป็นไง เออ เออ เออใจเอ๋ยใจเรา นี่อยู่แค่ประตูนะ โอ้ยน้ำตาเล็ดเลยกู สปิริต มันแบบ มันสปิริตอะดูยังไงก็สปิริตอะ แววมันออกเลยอะ Get out of my way <laughs> เอาหัวมงไม้ทีได้ไหมไม่ไหวแล้ว โอเคต่อครับ เอาเขียดเดี๋ยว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 สปิริตโอเค ดูว่าลืมกด ไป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  โอ้ยขอบคุณครับที่กดไลค์ขอบคุณ Get out get out of my way <laughs> Get out on my way เป็นไง